ในความเป็นจริงแล้วการสาธารณสุขหรือปัจจุบันที่เรียกกันว่าระบบสุขภาพเป็นงานที่มุ่งป้องกันการเกิดโรคไม่ใช่มุ่งเน้นการรักษาโรคเพียงอย่างเดียวอย่างที่เข้าใจกันเพราะคำว่าการสาธารณสุขจะหมายถึงศาสตร์และศิลปะในเรื่องการป้องกันโรคการทำให้อายุยืนยาวการส่งเสริมสุขภาพอนามัยและประสิทธิภาพของบุคคลโดยเป้าหมายที่สำคัญก็คือการส่งเสริมสุขภาพและช่วยทำให้ประชาชนมีชีวิตที่ยืนยาวมากขึ้นและสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขและแม้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาการพัฒนาด้านสาธารณสุขของไทยจะปรับเปลี่ยนไปตามสภาวะการของโลกส่งผลให้สภาวะสุขภาพของคนไทยดีขึ้นโดยได้มีการพัฒนาจากการสาธารณสุขมูลฐานมาเป็นการสร้างเสริมสุขภาพภายใต้เงื่อนไขและแบบแผนทางสุขภาพที่เปลี่ยนไป อีกทั้งหน่วยงานที่รับผิดชอบในการดูแลสุขภาพของคนไทยก็มีความเข้มแข็งในการหากลยุทธ์ต่างๆมาจัดการให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกวัยมีสุขภาพดีขึ้นแต่ปัจจุบันต้องยอมรับว่าการสาธารณสุขของไทยยังมีปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างต่อเนื่องโดยปัญหาที่เห็นได้อย่างชัดเจนจะมีหลักๆสามด้านคือ หนึ่ง ปัญหาด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยการเสียชีวิตโครงสร้างประชากรที่มีอายุขัยเพิ่มขึ้นและพฤติกรรมเสี่ยง สอง ปัญหาด้านการบริการสุขภาพเป็นเรื่องของการเข้าถึงบริการสาธารณสุขรวมไปถึงคุณภาพและประสิทธิภาพของบริการและ สาม ปัญหาด้านการที่ประชาชนยังขาดความรู้ความเข้าใจและความตระหนักในด้านสุขภาพ
การควบคุมโรคนี้ก็ไม่ใช่แต่เฉพาะโรคติดต่อนะครับ ก็เป็นโรคที่ไม่ติดต่อด้วยนะครับที่ จะต้องสร้าง การควบคุมนะครับให้ให้เหมาะสม โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการที่จะสร้างเสริมสุขภาพด้วยนะครับในการที่จะดูแลในเรื่องตั้งแต่เด็กกลุ่มวัยเรียนวัยรุ่น กลุ่มวัยทำงานนะครับเพราะว่า มันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ security นะครับเพราะว่าเวลาที่มีโรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่แต่คนจะเสียชีวิตไปแล้วก็เป็นปัญหาสุขภาพ แต่ว่าปัญหาทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองเนี่ยตามมาด้วยนะครับ
ซึ่งจากปัญหาที่เกิดขึ้นดังกล่าวแน่นอนว่าหากการสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพของคนไทยไม่สามารถบรรลุได้ตามเป้าหมายนอกจากการสูญเสียชีวิตของผู้คนแล้วยังก่อให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศทั้งด้านสังคมสาธารณสุขและจิตวิทยารวมทั้งยังอาจส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการลงทุนด้วย และเพื่อเป็นการลดผลกระทบกับความมั่นคงของชาติ ลำพังการทำงานของภาครัฐคงไม่เพียงพอที่จะดูแลคนไทยได้อย่างทั่วถึง จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกๆฝ่าย ที่ต้องตระหนักเสมอว่าตนมีบทบาท มีภาระหน้าที่รับผิดชอบร่วมมือกับภาครัฐและภาคส่วนอื่นๆ ในการดูแลสุขภาพของตนเองและคนใกล้ตัวมากขึ้น
ไปดูบรรยากาศกินเจ